เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าอนาคตคุณจตุพันธ์ครับ
ค่ะช่วงเล่าอนาคตวันนี้นะคะพูดคุยกันในเรื่องการหนุนพลังงานชีวภาพค่ะทางเลือกสู่การลดก๊าซเรือนกระจกพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พฤกษ์ อักกะรังสีผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ช่วงเล่าอนาคตค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินลวดลายศิลปะไทยนะครับจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะฟังข้อมูลก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมด้วยการส่งคำตอบเข้ามานะคะข้อมูลวันนี้คือธนาคารออมสินจัดการประกวดวาดภาพการ์ตูนส่งเสริมการออมหัวข้อออมอย่างสร้างสรรค์เพื่อแบ่งปันสู่สังคมมีสองประเภทค่ะคือประเภทเยาวชนอายุไม่เกินสิบห้าปีและประเภทประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไปค่ะ ฟังข้อมูลกันอีกครั้งนะคะธนาคารออมสินจัดการประกวดวาดภาพการ์ตูนส่งเสริมการออมหัวข้อออมอย่างสร้างสรรค์เพื่อแบ่งปันสู่สังคมมีสองประเภทค่ะคือประเภทเยาวชนอายุไม่เกินสิบห้าปีและประเภทประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไปค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะท่านผู้ฟังในช่วงนี้ค่ะเราฟังคำถามกันวันนี้ทางรายการถามว่าธนาคารออมสินค่ะจัดการประกวดวาดภาพการ์ตูนส่งเสริมการออมหัวข้อออมอย่างสร้างสรรค์เพื่อแบ่งปันสู่สังคมโดยประเภทเยาวชนค่ะจะต้องมีอายุไม่เกินกี่ปีค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่ะเริ่มที่ธนาคารออมสินธนาคารออมสินนั้นได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ยังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะด้วยการขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติต่อไปอีกสามเดือนเริ่มมีผลวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับเปิดทางเลือกให้กับลูกค้าที่ไม่ประสงค์จะพักชำระหนี้ต่อและต้องการออกจากมาตรการสามารถเลือกแผนการชำระหนี้ได้สามทางเลือกคือแผนที่หนึ่งพักชำระเงินต้นชำระเฉพาะดอกเบี้ยทั้งจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเงินงวดต่อเดือนตามเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้หรือสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิม ส่วนแผนที่สองค่ะชำระดอกเบี้ยปกติทั้งจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเงินต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แผนที่สามชำระเงินงวดต่อเดือนตามเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้หรือสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิมโดยลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์และเลือกแผนการชำระหนี้ด้วยตัวเองได้ที่แอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้นะครับบริษัท ที ที ดับเบิลยู จำกัดมหาชนร่วมกับสมาคมชาวฉะเชิงเทรานะครับมอบเงินบริจาคเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์เครื่องช่วยหายใจมูลค่า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทให้กับโรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งบริษัทได้ให้การสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์กับโรงพยาบาลที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเพื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้นะครับ
สำนักงานกสทช.ค่ะจะทำการปรับปรุงสัญญาณดิจิตอลทีวีเพื่อนำไปรองรับการให้บริการเทคโนโลยี ห้าจี ซึ่งอาจจะทำให้ไม่สามารถรับชมดิจิตอลทีวีได้ชั่วคราวในช่วงวันและเวลาที่ดำเนินการปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่โดยในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะจะปรับปรุงสัญญาณในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงหากไม่สามารถรับชมดิจิตอลทีวีได้สามารถปรับจูนดิจิตอลทีวีของท่านได้ด้วยตัวเองค่ะหลังเวลา หกนาฬิกาและสามารถตรวจสอบพื้นที่วันเวลาและวิธีการปรับจูนดิจิตอลทีวีได้ทางเว็บไซต์ ที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับมีแผนที่จะดำเนินการติดตั้งสายใยแก้วนำแสงหรือว่าไฟเบอร์ออปติกจำนวนสองเส้นทางจากอาคารเส้นทางที่หนึ่งนะครับจากอาคารศูนย์ควบคุมทางพิเศษฉลองรัชไปยังอาคารศูนย์บริหารทางพิเศษการทางพิเศษในฝั่งขาออกบริเวณช่องทางฉุกเฉินซ้ายสุดจากทางพิเศษ ศรีรัช ถึงทางพิเศษฉลองรัชฝั่งขาเข้าบริเวณช่องทางฉุกเฉินซ้ายสุด แล้วก็จากทางพิเศษศรีรัชถึงทางพิเศษฉลองรัชและสี่แยกมารยาทดีในพื้นที่สำนักงานตำรวจนครบาลมักกะสันนะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ระหว่างเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ทุกวันต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าอนาคตครับเรื่องราวของการสนับสนุนให้พลังงานชีวภาพเป็นทางเลือกเพื่อลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกนะครับเดี๋ยวไปคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อัครรังสีผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับมันได้เวลาหรือยังครับอาจารย์ที่จะให้การสนับสนุนกับพลังงานชีวภาพอย่างเต็มที่เนี่ยอาจารย์
ครับจริงๆต้องบอกว่าเลยเวลาแล้วครับ
เอาเลย
ฮะก็เท่าที่ หลายๆท่านคงได้ติดตามฟังข่าวมาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับจริงๆพูดคุยกันมามากกว่าสิบปีแล้วครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พลังงานเองเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งเลยครับที่ที่ส่งผลกระทบกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของของโลกครับ
ครับ ครับเชิญต่ออาจารย์ฮะ
ครับ ดังนั้นเนี่ยตัวพลังงานชีวภาพเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เอาเข้าจริงก็คือช่วยได้นะครับแต่ว่ามันมันก็
อืม
หลักๆเนี่ยเราเคยพูดคุยกันหลายรอบเรื่องของการ บริโภคอย่างมีสติแล้วก็มีความรับผิดชอบ
ครับ
นะฮะพูดง่ายๆว่าเราก็ประหยัด การใช้พลังงานแล้วก็ประหยัดการดำรงชีวิตอื่นๆนะครับเพื่อให้ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดก่อนนะครับเรื่องพลังงานก็เป็นส่วนเสริมนะครับที่จะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยมันมันเข้าสู่จุดหมายได้ดีขึ้นเร็วขึ้นครับ
ครับ อืมครับ ครับแล้วอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มีพลังงานอะไรบ้างฮะอาจารย์
ครับที่ จะสังเกตเห็นในช่วงหลังๆที่ราคาเนี่ย ค่อนข้างจะน่าลงทุนน่าคบหาด้วยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะใกล้ตัวหน่อยนะครับ
แสงอาทิตย์ อืมครับ
ก็จะเห็นว่าหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานหรือแม้แต่บ้านเรือนเองหรือนโยบายของรัฐในบางส่วนบางเวลาเองก็ส่งเสริมให้กับบ้านเรือนนะฮะแล้วก็โรงงานหน่วยงานต่างๆส่งให้ติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแต่เขาก็มีข้อจำกัดครับก็คือเขาก็ผลิตเฉพาะกลางวันนะฮะเท่าที่เขามีแดดส่องแล้วก็มันก็มักจะไม่ได้ตรงกับ
ครับ
ความจำเป็นในการใช้งานความต้องการของเราเสียทีเดียวบางทีก็เกินบางทีก็ขาดนะครับ
ความต้องการนะฮะ อืม ครับ
ก็ ก็จะมีมีปัญหาเล็กน้อยเป็นเรื่องทางเทคนิคตามมาครับ
อ๋อ
พลังงานทดแทนอื่นๆที่เราพบเห็นได้นะครับก็จะมีเขื่อนนะครับที่เราคนไทยรู้จักมานานนะครับพลังงานจากน้ำนะครับพลังงานลมเห็นบ้างแต่ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพน้อย
เขื่อน ฮะอันนี้รู้จัก ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็คือกลุ่มพลังงานชีวภาพครับซึ่ง
อืม
จะบอกว่าประเทศไทยก็พัฒนาการมานานนะครับ หลายสิบปีนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับหรือโรงไฟฟ้าที่ผลิตก๊าซชีวภาพจากน้ำเสียต่างๆจริงคนไทยในหลายภาคส่วนก็คุ้นเคยอยู่
ครับ
นะครับผลิตพลังงานใช้จากส่วนนี้ครับ
อืมครับงั้นว่ากันเรื่องของชีวภาพเนี่ยอาจารย์ถ้าอาจารย์นิยามมันเนี่ยมันมันจริงมันคืออะไรอาจารย์ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยพลังงานชีวภาพนะครับก็ถือเป็นพลังงานหมุนเวียนก็แปลว่าเราไม่ได้ขุดจากสิ่งที่ใช้แล้วหมดไปมาใช้มันหมุนเวียนได้
อ่าครับ
ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้นะครับเป็นเป็นเศษกิ่งไม้หรือว่าเศษเศษไม้ที่เราเรา
ไม่ใช้แล้วนะตัดฮะ
ตัดมาจาก ไม่ใช้แล้วนะครับแล้วก็มาเผา
ครับ
เผาเป็นความร้อนความร้อนก็ผลิตพลังงานไฟฟ้าบ้างความร้อนบ้างนะครับพอเผา
อันนี้หมายถึงเผาเผาปกติเลยใช่ไหมอาจารย์ไม่ได้มีอะไรใส่เข้าไปเลยนะเผาเป็นเป็นเป็นฟืนเป็นไฟอย่างนี้เลยฮะ
อ่า เผาเผาในเตาเผาปกติครับ
อ๋อ
ในเตาเผาปกติก็จะได้ความร้อนนะฮะก็เป็นโรงไฟฟ้ากลุ่มโรงไฟฟ้าชีวมวล
อ่าครับ อ่าครับ
นะครับเขาก็เผาเลยครับเผาตรงๆแล้วก็เอาความร้อนพลังงานนี้มาใช้
ครับ
ตัวไม้เองพอถูกเผามันก็ปล่อยปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งพืชในการเจริญเติบโตสร้างเนื้อไม้ของเขาเขาก็ไปดูดกลับมาใช้ใหม่นะครับมันก็เป็นพลังงานหมุนเวียนรูปแบบหนึ่งพูดง่ายๆว่าเราปลูกเชื้อเพลิงพวกนี้มาใช้ได้แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์มันก็วนกลับมา
ครับ อืม อ๋อครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มพลังงานที่ใช้เชื้อแบคทีเรียนะครับหรือการหมักเนี่ยก็เป็นกลุ่มชีวภาพก็ไม่เผา
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเศษขยะเศษน้ำเสียหรือมูลสัตว์ในฟาร์มปศุสัตว์ที่เอามาหมักหมักแล้วเราจะได้ก๊าซมีเทนขึ้นมาก็เอามาเผา
ครับ
เผาเหมือนกันนะฮะเผาแล้วก็ปั่นไฟฟ้าได้
เอามีเทนมาเผา
ทำความร้อนได้ใช่แต่เป็นการเผาก๊าซมีเทนแทนนะครับซึ่งมันก็คล้ายกับก๊าซธรรมชาติที่ขุดได้ในอ่าวไทยหรือพื้นที่บนบกของประเทศไทยนะ
อืม ครับครับ อ๋อ
ฮะ ก็สองส่วนพลังงานชีวภาพเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆอย่างนี้ครับ
ครับ สองส่วนอืม ครับแล้วถ้าจะส่งเสริมกันจริงๆนี่มันจะทำให้เขาเรียกต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันลดลงเยอะขนาดไหนอาจารย์ฮะ
จริงๆบอกว่าพลังงานชีวภาพ
หรือมันจะมีข้อเสียอยู่
ดีกว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับในเรื่องของ
<laughs> ดีกว่าอืม
ความสามารถในการหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็ความสามารถในการจ่ายไฟฟ้าได้อย่างสม่ำเสมอครับพูดง่ายๆว่าโรงไฟฟ้าสองประเภทเมื่อสักครู่นี้ตราบที่มีเชื้อเพลิงเข้าไปเขาผลิตได้
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะฮะเทียบกับแสงอาทิตย์เมื่อสักครู่ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเสถียรภาพเท่าไหร่
ครับ
นะ ในเรื่องราคาเองอาจจะแพงกว่า นะครับเพราะว่ามีการลงทุนทั้งตัวโรงไฟฟ้ามีการลงทุนเรื่องของการป้องกันสิ่งแวดล้อมฝุ่นต่างๆที่จะจะต้องกำจัดเนื่องจากมีการเผา
ครับ
นะครับก็ก็จะต้องต้องมีการลงทุนเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับในในของที่จะต้องการให้มันสะอาดสะอาดเราย่อมจะเทียบกับของเอาตรงๆก็คือของที่ขุดมาใช้ฟรีๆจากโลกนี้
ฮะ ฟอสซิล
มันมันย่อมแพงกว่า
อืม
นะครับ
ครับถ้าซึ่งจริงๆแล้วมันมันควรจะโดยหลักการมันควรจะทำให้ถูกกว่าได้ไหมฮะ หรือยาก
โดยหลักการในวันหนึ่งในทางทฤษฎีนะครับเมื่อเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยมันหมดหรือมันน้อยลง
ครับ น้อยลง อืม
ราคามันจะต้องสูงขึ้นนะฮะ แต่ว่าพอ แต่หลักหลักราคาของเชื้อเพลิงฟอสซิลมันก็มีองค์ประกอบเยอะนะครับทั้งเศรษฐกิจมหภาคการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในช่วงนี้เองก็จะสังเกตว่าน้ำมันถูกมากเพราะว่า
ครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่
การใช้ลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอบอกว่าจะเทียบราคากันตรงๆมันก็ดูจะไม่เป็นธรรมกับพลังงานหมุนเวียนสักเท่าไหร่นะครับ
อืม มันขึ้นลงได้
มันขึ้นลงได้ครับ
อ๋อครับโดยที่ปัจจัยมันเยอะนะฮะพูดง่ายๆเลยจะเทียบกันจริงๆมันก็ลำบากถ้าเกิดเทียบกันวันต่อวันนั้นอาจจะพอได้ แต่แต่ก็ไม่ทำกัน
อ่าก็
<laughs> ทำทำไม
อ่าครับครับเพราะว่าการใช้พลังงานหมุนเวียนจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเอา
<laughs> ครับ
factor อื่นมาคิดเป็นมูลค่าเสริมนะครับผลประโยชน์ทางอ้อม
อ๋อ ฮะฮะเนี่ยจะทำทำอาจารย์พอดีอืม
ยกตัวอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างเช่นเราเทียบกับการเผาถ่านหินนะครับ
อ่าครับ
เราย่อมไม่อยากได้ฝุ่นควันหรือองค์ประกอบอื่นๆที่เป็นพิษที่มีในถ่านหิน
ใช่ครับ
แล้วไม่มีไม่ปรากฏอยู่ในไม้นะครับมันส่งผลกับสุขภาพในทางอ้อมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ อืมครับ
หรือ การเอาขยะมาทำพลังงานชีวภาพนะครับ ถ้าไม่ทำ ก็ไม่เสียสตังค์สักบาท แต่เป็นผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมอย่างมโหฬารเช่นเอาไปฝังกลบ
อ๋อ จะเอาไปทำอะไร อืม
นะครับ หรือเอาไปทิ้งกองนะครับ มันก็ส่งผลกระทบกับชั้นบรรยากาศมหาศาล
ครับ อืมไอ้ไอ้วิธีการนี้อาจารย์ถ้าเอาขยะมาเผาประทานโทษนะฮะเออมันมันจะมีวิธีการยังไงไม่ให้ไม่ให้มีฝุ่นละอองหรือว่ามีความเป็นพิษเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์
ครับจริงๆขยะ เผาได้ครับแต่ต้องคัดแยกก่อน
ครับ
อันนี้ต้องยืนยันอีกทีนะครับ
คัดแยกก่อนอ๋อ
เพราะว่า ในขยะประเทศไทยแบบไม่คัดแยกเนี่ยจะมีสารพิษที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้หลายส่วน ยกตัวอย่างเช่นจะมีจะมีโลหะ
ครับ
มีสารเคมีอยู่ในกองขยะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเผาแล้วอุณหภูมิสูงไม่พอหรือควบคุมคุณภาพของปลายปล่องไม่ได้เนี่ยมีโอกาสเกิดสารพิษเยอะ
ครับ
นะครับ อีกทั้งนะครับขยะไทยเนี่ยเมื่อทิ้งรวมกับขยะเศษอาหารออกมาความชื้นจะสูงมาก
อืม
พอความชื้นสูงมากประสิทธิภาพของเตาก็ต่ำลงนะครับเพราะนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงเยอะ ฮะทีนี้ถ้าคนไทยเนี่ยมีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะอย่างน้อยนะครับไอ้ส่วนที่ไปโรงเผาเนี่ย
ครับ
เรามั่นใจว่าไม่เปียก เรามั่นใจว่าไม่มีสารพิษ แปลกๆเป็นขยะอันตรายเช่นสารเคมีหรือพวกแบตเตอรี่หรือพวกแก้วต่างๆปนปะปนมาเยอะเกินไปเนี่ย
ครับ
เราจะเผาเราจะมั่นใจว่าเราจะเผาแล้วได้พลังงานสูงแล้วก็ควบคุมคุณภาพของควันปลายปล่องได้นะครับ
อืม ถึงจะทำได้
ถึงจะทำถึงจะเอามาเผาได้นะครับ
อ๋อ
ส่วนเศษอาหารเนี่ยถามก็มีคำถามบ่อยๆฮะว่าเศษอาหารเนี่ยไม่ทิ้งไม่ให้ทิ้งในถังขยะแล้วให้ไปไหน เราเราได้รับการรณรงค์เราเริ่มรณรงค์มาหลายสิบปีแล้วนะครับว่าจริงๆเศษอาหารเนี่ยลำดับแรกเลยคือในบ้านเนี่ยทำปุ๋ยได้ นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ต้องทิ้งออกมานะครับ เศษอาหารที่เป็นมีปริมาณขนาดใหญ่ๆเราสามารถส่งไป โรงไฟฟ้าที่เป็นไบโอก๊าซหรือก๊าซชีวภาพเอาไปหมักเป็นมีเทนได้นะครับไม่จำเป็นต้องทิ้งรวมไปกับขยะกองใหญ่
ครับ อืม ฮะ
แล้วมันก็ไปเน่าเสียเน่าเหม็นแล้วก็ไปเป็นผลกระทบข้างนอกแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ
อ๋อ แม้แต่มันก็ต้องมีเขาเรียกเครื่องไม้เครื่องมือในระดับที่ดีระดับหนึ่งเลยใช่ไหมอาจารย์ไม่งั้นกลิ่นเกลิ่นอะไรจะมีอะไรสารพัดอย่างออกมา
ถ้าทำปุ๋ยในบ้านเนี่ยจริงๆง่ายมากนะครับ
อันนั้นอันนั้นไม่ยากอะไรเห็นบอกว่าบางทีมันมันมีอุปกรณ์ขายอยู่ใช่ไหมฮะที่เอาไปตั้งไว้บนดินแล้วก็เททิ้งเลย
อ่า มีเลยครับมีเลยครับครับผมอ่าก็มีอุปกรณ์ทั้งแบบเหมาะกับบ้านประเภทมีสวนมีสวนก็จะฝังครึ่งนึงลงไปในสวนแล้วก็ฝังลงไปในดินแล้วก็ให้เชื้ออ่าให้ไส้เดือนหรือแบคทีเรียมาช่วยทำงาน
ครับ อืม ครับ
ถ้าคนที่อยู่คอนโดจริงก็อาจจะต้องลงทุนอุปกรณ์ที่เขามีมีชุดให้ความร้อนมีชุดแบคทีเรียที่พร้อมหน่อยเพราะว่าเราไม่มีดินไม่มีพื้นดิน
อ๋อ ครับ
ซึ่งมีขาย
มีขายอืม
มีขายหมดครับ
ครับซึ่งมันก็จะไม่ทำให้เสียเปล่าไปอย่างน้อยก็ได้ปุ๋ยกลับมาไปใส่ต้นมงต้นไม้อะไรก็ได้
ใช่ครับ
อ๋อครับแต่แต่เอาละอนาคตข้างหน้าเราคงจะได้เห็นอะไรที่มันมันง่ายกว่านี้ไหมฮะอาจารย์
ก็จริงๆแล้วมันง่ายนะครับเพียงแต่ว่าเราไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่
นี่ง่ายแล้วฮะ
เราเคยง่ายแบบไม่ได้รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมาก่อนพอเราไปเทียบกับวิถีชีวิตแบบเดิมก็มีงานเพิ่ม
ครับ อ๋อ ครับ
พอมีงานเพิ่มเราก็ ไม่ค่อยอยากจะไปทำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเริ่มจากจิตสำนึกละครับทั้งกลุ่มเยาวชนเองหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เองนะครับถ้าช่วยกันผลักดันแล้วทุกคนมีความเข้าใจว่าเราทิ้งไปเนี่ยมันไม่ได้ออกไปจาก
อืม ฮะ
ประเทศเรานะครับมันก็วนเวียนไปไปก่อปัญหาทิ้งออกไปจากอำเภอเราเมืองเรามันก็ต้องไปฝังไปกบไปกองอยู่ที่อำเภออื่นหน้าหน้าบ้านคนอื่น
อืมไม่ได้ไปไหนเลย ครับ
นะถ้าเราคิดด้วยจิตสำนึกเดียวกันเราก็จะพยายามคัดแยกสิ่งที่เราจะทิ้งออกจากตัวเราไปฮะแล้วแล้วประเทศไทยจะดีขึ้นแน่นอนครับ
อืม ครับครับเอาง่ายๆแล้วก็อย่างทุกวันนี้ก็ถ้าใครเห็นตามเอ่อปั๊มน้ำมันหรือว่าตามเอ่ออะไรนะฮะด่านเก็บเงินต่างๆทางด่วนอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะมีถังขยะที่แยก ไว้ให้เราแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ฮะเพียงแค่ทำทำหน้าที่ตรงนี้แค่นั้นเองซึ่งไม่ยากอะไรนะอาจารย์นะ
ครับเวลาขยะอยู่ในมือเราชิ้นนิดเดียวนะครับมีเล็กมากเราสามารถแยกมันด้วยด้วยความง่ายดายมากๆครับแต่พอมันไปกองอยู่เป็นหลายๆร้อยตันเนี่ยมันความสามารถในการแยกแทบไม่มีเลยครับแล้วก็ไม่มีใครอยากไปแตะต้องมันนอกจากรีบๆเอาไปทิ้งให้ไกลๆเพราะนั้นไม่มีใครได้อะไรครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมของลูกหลานเราเนี่ยก็เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงครับ
ครับ ฮะ โอ้โห นั่นสิ ครับ อืม ครับและอย่างการการที่จะสร้างเอ่อโรงไฟฟ้าพลังงานชีวภาพขึ้นในประเทศไทยเนี่ยยากไหมฮะอาจารย์
จริงๆโรงไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะครับ
ครับ
หลายร้อยโรงอาจจะร่วมๆพันพันโรงได้นะครับ โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพเนี่ยหรือหรือโรงไฟฟ้าชีวภาพทั้งประเภทเผาชีวมวลหรือก๊าซเองเนี่ยจริงๆอยู่คู่กับสังคมไทยมานานครับ
ครับ
เป็นเป็นสิ่งที่บอกว่าถ้าโรงที่ดีเขาก็จะรับผิดชอบต่อชุมชนรอบรอบโรงไฟฟ้านั้นๆนะครับเขาจะอยู่ร่วมกันอย่างดีรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างดี แต่จะตอบว่าดีทั้งหมดก็คงไม่ใช่หลาย
อืม
ครั้งเราก็จะเห็นปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราไม่ได้บำรุงรักษาเครื่องจักรสุดท้ายมันส่งผลกระทบกับชุมชนโดยรอบก็มี
ครับ
นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าไม่ส่งเสริมรัฐบาลไทยเนี่ยจริงๆมีวิสัยทัศน์นะครับส่งเสริมเรื่องนี้มานานกว่าประเทศเพื่อนบ้านเยอะประเทศไทยก้าวหน้าในเรื่องในเรื่องพลังงานทดแทนกว่า
ครับ
เพื่อนบ้านเราเยอะนะครับหลังๆก็ยังได้ยินข่าวเรื่องโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับที่จะให้
อ่าใช่ใช่
ชาวบ้านเกษตรกรเนี่ยปลูกพืชโตเร็วพืชพลังงานต่างๆมาส่งโรงไฟฟ้า
เอ๊ะรู้สึกจะเป็นนโยบายหลักเลยนี่ฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เป็นนโยบายหลักของของรัฐบาลปรากฏอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วรัฐบาลคิดเรื่องนี้ส่งเสริมส่งเสริมให้ปลูกครับก็รัฐบาลเนี่ยก็ส่งเสริมอยู่เพียงแต่ว่าแน่นอนในกระบวนการดำเนินงานมันก็มีรายละเอียด
ส่งเสริมให้ปลูกเนเปียอืม ครับ
เรื่องเรื่องต่างๆอยู่ครับ
อ๋อแต่คงได้เห็นในอนาคตเพราะว่าทั้งวัตถุดิบที่จะเอามาใช้อย่างอย่างกรณีใช้หญ้าเนปงเนเปียอะไรพวกนี้ราคามันก็พอใช้ได้นะครับพูดถึงว่าอาจารย์
ครับก็ราคาแน่นอนครับเวลาเราปลูกพืชที่สะอาด มาใช้ในโรงไฟฟ้าที่กระบวนการสะอาดมันย่อมแพงกว่าการผลิตไฟฟ้าปกติ
ครับ
นะฮะด้วยด้วยเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่า
อ๋อ
โรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยมีผลดีอย่างนี้ครับว่าเอ๊ะไอ้ส่วนหนึ่งที่บอกว่าเราจ่ายค่าความสะอาดเหล่านี้ส่วนหนึ่งใหญ่ๆเลยมันคืนกลับไปที่ตัวเกษตรกรคืนกลับไปที่ชุมชน
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน
ครับ
นะครับคืนคืนผลผลประโยชน์ผลกำไรกลับไปที่ชุมชนรอบโรงไฟฟ้าตรงๆซึ่งเป็นโครงการที่น่าส่งเสริมครับ
อืมครับก็คงได้เห็นกันส่วนเอ่อโรงไฟฟ้าพลังงานไบโออาจารย์
ครับ ก็เช่นกันครับก็
เช่นกันนะฮะอืม
โรงไฟฟ้า สามารถผลิตได้ทั้งจากกากของเสียก็คือกลุ่มไบโอทั้งหลายที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้หรือว่า
ทำมาแล้วนี่ครับบ้านเราใช่ไหมฮะ
พืช ใช่ครับทำมาเยอะแล้วครับแล้วก็ตัวพืชพลังงานเองก็คือพอเอาของเสียมาใช้หมดละ
อ๋อ ครับ
ทั้งขยะอะไรต่างๆก็เอามาใช้หมดแล้วถึงจะคิดเรื่องเอ้ยนั้นเราตั้งใจปลูกพืชมาทำพลังงานกันเถอะ
อืม
นะฮะเพื่อเพื่อสร้างธุรกิจหรือวิสาหกิจขึ้นมานะครับให้ให้พัฒนาได้อย่างยั่งยืนครับ
ครับ ครับอ่ะเอาละครับก็น่าสนใจเอาเป็นว่าใครสนใจเรื่องราวแบบนี้นี่สามารถไปติดต่อหรือว่าเอ่อเข้าไปในสถาบันของอาจารย์ก็ได้ใช่ไหมฮะไปดูเรื่องเรื่องพวกนี้
ยินดีครับยินดีอย่างยิ่งครับ
นะครับ ครับจะได้ช่วยกันขยับขยายได้โดยเฉพาะในระดับท้องถิ่นใช่ไหมฮะจริงๆเอ่ออย่างช่วงนี้เราสามารถใช้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์คือเป็นพลังงานหลักยังไม่ได้แต่ว่าใช้แบบคละเคล้าแบบไฮบริดไปนี่ฟังได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับก็หลายๆส่วนครับก็ เมืองไทยเนี่ยก็เรียกว่าสามารถผลิตพลังงานเมืองไทยมีมีเครือข่ายไฟฟ้าที่ดีอยู่แล้วนะครับนั้นการผลิตไฟฟ้าเหล่านี้ก็เป็นส่วนเสริมที่ที่จริงๆเราก็มีเป้าหมายในการใช้พลังงานทดแทนของประเทศอยู่ครับก็ต้องช่วยๆกันครับทุกแรงครับผม
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อักกรังสีนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในช่วงเล่าอนาคตคุณจตุพันธ์ครับ
ค่ะ ค่ะ และในช่วงท้ายนี้เรามาเฉลยคำถามกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะที่ทางรายการเราได้ถามไว้นะคะว่า ทางธนาคารออมสินนั้นได้มีการจัดประกวดวาดภาพการ์ตูน ส่งเสริมการออมในหัวข้อออมอย่างสร้างสรรค์เพื่อแบ่งปันสู่สังคม ซึ่งมีสองประเภทนะคะ แต่ว่าทางรายการถามว่า ประเภทเยาวชนนั้นจะต้องมีอายุไม่เกินกี่ปีนะคะคำตอบก็คือ สิบห้า ปีค่ะ
ครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันจันทร์หน้าครับกลับมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ